For real. Oh, don't you wanna get cozy? We'll sail across an ocean of sheets.
สวัสดีค่ะเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนี่อีกแล้วค่ะ วันนี้อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะคะ เพราะน้องแนนกำลังเห่อเสื้อผ้าตัวใหม่ค่ะ Uniqlo + J 2021 Fall Winter Collection จ้า วันนี้ก็คือดูเรียบร้อย เรียบหรูดูแพงแบบนี้นั่นเองนะคะ คือแนนเป็นแฟนคลับเขาเลยนะคะ เพราะว่าราคาเสื้อผ้าเขาว่าจับต้องได้เองค่ะ ที่สำคัญสวมใส่ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ และแนนก็กรี๊ดหนักมากค่ะ เพราะว่าทาง Uniqlo นะคะเขาไป collab กับทาง Jil Sander นั่นเองค่ะ ดีไซเนอร์ชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียงระดับตำนานแนนเห็นปุ๊บก็คือซื้อปั๊บเลยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าทาง Jil Sander เนี่ยเขาออกแบบนะคะ จะมีความเป็น minimalist มากค่ะ ค่อนข้างที่จะ timeless แล้วก็แบบน่าค้นหาเรียบง่ายนะคะ แต่ว่ามีอะไรที่ลึกซึ้งอยู่ในนั้นค่ะ เพราะทุกแบบของเขานะคะ สวมใส่ได้จริงค่ะ ที่สำคัญคือสะท้อนงานฝีมือชั้นเยี่ยมออกมาด้วยจ้า คือเขามีความประณีตมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ผ้า การถักทอ การตัดเย็บ แล้วก็การออกแบบค่ะ เรียกได้ว่าน้อยแต่มากเรียบหรูคุณภาพดีเลย ที่สำคัญราคาจับต้องได้ค่ะ และคอลเลกชันนี้นะคะ วางขายแล้ววันนี้จ้า บางตัวมีทุกสาขานะคะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ครบทุกไอเทมเนี่ย ต้องไปที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอน เอ็มควอเทียร์ แล้วก็ออนไลน์สโตร์ uniqlo.com/th ค่ะ หรือจะดาวน์โหลดและช็อปที่แอป Uniqlo ก็ได้นะคะ สะดวกมากค่ะ และนี่ก็คือเสื้อผ้าทั้งหมดที่เราจะมาลองให้ดูนะคะ แบ่งไว้หมด 4 ลุคค่ะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแนนแต่งแบบนี้เลยนะคะ แต่จะบอกว่าคือปกติแล้วเต็มตู้เสื้อผ้าก็จะมีแต่เสื้อผ้ามินิมอลแบบนี้นะคะ คือแนนแบ่งเป็น 2 ตู้เลยว่าแบบเสื้อผ้าใส่จริงกับเสื้อผ้าถ่ายงาน แต่ถ้าเกิดใส่จริงๆใส่ทุกวันเนี่ยก็จะเป็น feel นี้เลย และแนนค่อนข้างชอบตัวเนี้ยคือมันใส่ได้บ่อยมากๆเลย คือตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันดูเรียบร้อยมากนะคะ แบบติดกระดุมถึงคอ แต่ถ้าเกิดเราปลดปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นความแบบเซ็กซี่ขยี้หัวใจได้นะ เป็นการประยุกต์ได้อีกแบบด้วยค่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่แนนชอบทาง Jil Sander มาก เพราะแนนเรียนแฟชั่นมา หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะจ๊ะ แต่จะบอกก่อนว่าเขาดีไซน์ดีมาก และแนนก็ติดตามเขาตั้งแต่ตอนแนนเรียนแล้วด้วย ก็แอบเป็น FC แฟนคลับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปลองเสื้อผ้ากันนะคะ
ลุคที่ 1 เสื้อตัวนี้สวมหัวผ้าสเวตทรง crop โดดเด่นด้วยแขนตัดต่อใช้เทคโนโลยีด้ายผ้าสเวตเนื้อนุ่ม ตามมาด้วยกางเกง ผ้าสเวตที่มาพร้อมการตัดเย็บสุด cool แนวตะเข็บตกแต่งด้วย detail ตาไก่สลักโลโก้ plus J ลายนูนใช้เทคโนโลยีด้ายผ้าสเวตเนื้อนุ่มตกแต่งด้วย detail grosgrain ที่ด้านหลัง ใส่สบายมากๆ แนะนำเลยนะคะ ลุคที่ 2 เสื้อเชิ้ตผ้าคอตตอน 100% สุดหรู เหมาะกับการใส่เล่น ด้วย layer ของเสื้อเชิ้ตผ้าคอตตอนสุดหรูทำมาจากผ้า Supima cotton 100% เล่น layer 2 ชั้นที่ด้านหน้าตรงกระดุม จากเปลือกหอยธรรมชาตินำมา match คู่กับกางเกงยีนเกรดพรีเมียมทำมาจากผ้าเดนิม selvedge ผ้า selvedge เนื้อยืดเป็นธรรมชาติให้ทรงพอดีตัวไอเทมสำหรับนักสะสม มาพร้อมแผ่นปะพิเศษเป็นโลโก้พัดเจลายนูน สลักพัดเจไว้ตรงกระดุม หมุดโลหะและก็ซิปเผื่อใครหนาวนะคะ แนนแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นเสื้อฮู้ดทับอีกชั้นก็ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นฮู้ดตัดเย็บอย่างดีมีสไตล์ ตีเกล็ดที่ด้านหลัง และขอบผ้าที่แคบลง สร้างรูปทรงสามมิติ ที่ทำให้รู้สึกสบาย ผ้าสเวตเนื้อนุ่ม โดดเด่นด้วยผ้าเทคโนโลยีมันวาวที่ชายเสื้อด้านหลัง ลุคนี้ให้ถึงความเท่ๆนะคะ ป้องกันความหนาวได้ด้วย ใส่ได้ทุกวันเลย เสื้อเชิ้ตทักซิโดคุณภาพสูง 100% ดีไซน์ตีเกล็ดสง่างาม ทำจากผ้า Supima cotton คุณภาพสูง 100% สาบกระดุมซ่อนได้เนี้ยบ สะอาดตา กระดุมทำจากเปลือกหอยตามธรรมชาติ มาพร้อมกับข้อมือที่บานออกเล็กน้อย แนะนำมา match คู่กับกางเกงขา3ส่วนที่ทำมาจากผ้าวูผสม เป็นผ้าวูผสมกับผ้าแฟนแนล ตัดเย็บแบบ two tuck ชายบาน เพิ่มกิมมิกนะคะ เข็มขัดเนี่ยทำมาจากหนังเนื้อนุ่ม detail ซับซ้อนผสานกับหนัง2ชนิดที่ทำให้นุ่ม เพื่อสไตล์ที่แตกต่าง หัวเข็มขัดกลม ปลายเข็มขัดมีโลโก้พัดเจลายนูน เรียบหรูดูแพงมากเลยค่ะลุคสุดท้ายของวันนี้นะคะ แนนชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเสื้อคาร์ดิแกนทรงยาวลายนูนผ้า Extra Fine Merino เสื้อคาร์ดิแกนทรงยาวลายนูนเนี่ยมีปกด้วยนะคะ สามารถสวมใส่เป็นเดทก็ได้ค่ะ ตัวเดททำมาจากผ้า Extra Fine Merino Wool ขนาด 19.5 ไมครอน มาพร้อมกับกระดุมที่ทำมาจากเปลือกไม้ธรรมชาติ ตัวนี้จะใส่เป็นคลุมคาร์ดิแกนหรือว่าจะใส่เป็นเดทก็เลิศค่ะ ชอบมากใส่บ่อยสุดๆเลย
และนี่คือสีลุคที่น้องแนน match look ให้ดูนะคะ ป้ายใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ แนนทุบแล้วทุกคนรู้ใช่ไหมว่าทุกคนก็ต้องไปทุบ เพราะ Collection นี้เนี่ยค่ะ ทุกคนรอคอยกันมากๆ ออกปุ๊บหมดปั๊บเลยค่ะ ไม่อยากให้พลาดนะคะ เพราะว่าเป็นไอเทมที่ควรสะสมจริงๆ อีกความฟินนะคะ เพราะว่าเขาใส่ง่ายด้วยโทนสีแล้วก็ดีไซน์ แนนว่านอกจากใส่สวยๆในไทยแล้วนะคะ ยังใส่ไปต่างประเทศได้อีกด้วยค่ะส่วนตัวแนนเนี่ยแอบมีทริปปลายปีนะคะ แอบเล็งเพิ่มอีกหลายตัวเลยค่ะ Collection Uniqlo Plus J 2021 Fall Winter เปิดขายแล้วนะคะ แต่แอบกระซิบนิดนึงค่ะ ว่าเดือนธันวาเขาจะมีไอเทมมาเพิ่มอีกนะคะ รีบไปสอยกันนะ วันนี้นะคะก็คือเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ ถ้าเกิดใครชอบแบบมินิมอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แนนด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนและบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ